มากินกันเลยจ้ะพี่น้องจ้า หมี่กะทิห้าห่อ บ่อยากพาก <laughs> พายเซ่ หมี่กะทิห้าห่อ สอง เฮ้ย เห็นบ่ สามก้อนนะจ้ะ พี่น้องจ้า คักขนาดจ้ะ สี่ก้อน ล้นละจ้ะ เอ้ย ล้นถาด ว่าสิเอาสักก้อนอยู่ก็บ่ไหวดอก ล้นละพี่น้องจ้า หมี่กะทิ <laughs> ท่ามกลางแสงแดดและความหนาว อยู่ต่างประเทศเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้า มาถึงบ้านยายดาวกะเอาเครื่องปรุงมาเพิ่มแล้วค่ะเนาะ ว่าสิกินหกถุงก็คงสิบ่ได้ค่ะ มันล้นถาด ยายดาวก็จะเติมถั่วป่นนะคะ ถั่วป่นฝรั่งนี่หอมหอมค่ะ บ่ต้องไปเฮ็ดให้ยากจ้ะพี่น้องจ้า โอ้ย คักขนาด บักพริก พริกป่นลงอีกบาดนี่ เบ้ย คักขนาด พริกป่นลงเนาะค่ะพี่น้องจ้า น้ำตาลยังบ่ใส่ รู้สึกว่าสิหวานแล้วจ้ะพี่น้องจ้า โอ้ย คักแน่ มาบัดนี้ซิมซะก่อนเด้อบาดนี่ โอ้ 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 ถุงกะแล่นมาไปแล้ว อากาศสวีเดนมื้อนี้หนาวหนาวเด้อพี่น้อง เบิ่งดู เบ้ย ห้าถุงแม่ หมี่กะทิกิโลหนึ่งนี่พี่น้องนี่ กิโลหนึ่งเลย เห็นบ่ค่ะ ซ่ามันเถอะเนาะ มันหิว เอาถุงข่อยแล่นไปแล้วจ้ะ ก่อนอื่นก็กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคน Hello everyone. Hello YouTube. Hello Facebook. Yeah. Come and eating, enjoy with me, please. I eat Thai noodle. Coconut soup with noodle, okay? It's very good. For a long time I not eat. บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้องจ้า มื้อนี้ยายดาวอาการบ่ค่อยดี ยายดาวเลยอยู่บ้าน มื้อนี้เป็นวันศุกร์จ้ะ แต่ว่ายายดาวสิลงคลิปให้เบิ่งมื้ออื่นเช้าวันเสาร์เนาะค่ะเนาะ วันเสาร์แต่เช้าเลย ป๊าด หมี่กะทิ 1 กิโล ซื้อเพิ่นมาค่ะพี่น้องจ้า ถุงหนึ่ง ถุงหนึ่ง 55 โครนจ้ะ ถือว่าถูกมาก แต่ยายดาวสั่งหกถุง เอามาเผื่อยามหิวอีก รสชาติก็ใช้ได้แล้ว น้ำปลายายดาวถือมา เบ้ย คักขนาด ผักเด้จ้า ผัก ผักเอาใส่สาดเด้ค่ะ เห็นบ่พี่น้องจ๋า โหระพายายดาวปลูกในกระถาง มันออกดอกแล้วจ้า ยายดาวสิกินได้บ่น้อดอกมันนี่ โหระพาสลัดซื้อมาแล้ว ต้นหอมก็ปลูกจ้า แล้วผักอีตู่จ้าพี่น้องจ๋า ยายดาวหิวเนาะ อาการบ่ค่อยดี เลยบ่เฮ็ดแนวกินมื้อนี้ เลยโทรสั่งเอื้อยเพิ่นให้เพิ่นเอามาให้ เพราะว่าเคยซื้อนำเพิ่นเทื่อที่สองแล้ว พี่น้องฮู้บ่ว่าหมี่กะทิถุงหนึ่งนี่ 55 โครน ยายดาวสั่งหกถุง
หกถุงนี่ หกถุงคูณ 55 เป็นเท่าใดจ๊ะ 275 โครนหรือ 300 โครน ตีเป็นเงินไทยก็สิอยู่หว่าง 900 กว่าบาทเนาะค่ะเนาะ หรือว่า 1,000 นี่ล่ะจ้ะ ก็ซ่างมันเถาะเนาะ <laughs> ถ้าเป็นอยู่เมืองไทยนี่ก็ซื้อแค่ 100 กว่าบาทค่ะ 120 บาท 80 บาทก็อิ่มแล้วค่ะ บ้านเฮาเมืองไทยเนาะค่ะ พี่น้องจ๋า เอาละค่ะ มากินเลยจ้า
เห็นปะ ใส่บักนาวลงไปนิดนึงจ้ะ ของมัก เป็นครั้งแรกของยายดาวที่มานั่งอยู่สวนนี่จ้ะ ยายดาวมาอยู่นี่10กว่าปีแล้ว เพิ่งลงมาใช้บริการสวนเขา <laughs> มองบ่เห็นเลยค่ะ มันย้อนแสง ยายดาวมองบ่เห็น ภาพอาจจะบ่สวยเนาะค่ะเนาะ แซ่บมาก บ่อยากใช้มือ คำใหญ่สะใจพี่น้องจ้า กิโลครึ่งล่ะ ยายดาวบ่สัญญาว่าสิกินหมดบ่หมด เผลอๆ 2 โลแน่เนี่ย มานั่งตากแดดแล้วก็รู้สึกร้อนนะจ๊ะ เห็นปะ แซ่บ ซิมหอมกันเด้อหอมปลูกเอง ผักหลายอยู่จ้ะ วางใส่สาด <laughs> ลืมเอาแนวมาใส่ผัก <laughs> แซ่บ ขังขนาดพี่น้องเอ้ยขัง กินอาบแดดพร้อมมื้อนี้เบ้ยท้าทาย ท้าทายวันศุกร์ ฝรั่งลงมาเมื่อกี้นี่เห็นคงสิอิจฉาเนาะ แล้วเฮามานั่งกินข้าวอยู่แดดผู้เดียวเฮ้อ จักชัดบ่ชัดเด้อพี่น้องเอ้ย ย้อนแสงยายดาวมองบ่เห็น โอ้ยคุ้มค่าอีหลีค่ะมื้อนี้ พ่อใหญ่อยู่เทิงบ้านเพิ่นก็บ้านผู้ขาอยู่พุ่น อ้าเปิดหน้าต่างเด้อเด้อ <laughs> โอ้ยชั้น6 5โอ้ยพ่อใหญ่เราเปิดหน้าต่างตัวคั่นน่ะเปิดหน้าต่างเบิ่งข่อยเสย <laughs> สงสัยเราแอบเบิ่งข่อย <laughs> ทางหน้าต่าง <laughs> แอบมองน้องทางหน้าต่างเพิ่นว่า อันนี้คือเบิ่งจาก ชั้นที่ยายดาวกินข้าวเด้อจ้ะเด้อข้างล่างค่ะ เห็นบ่ ยายดาวเราเห็นบ่คะ สวนยายดาวจ้ะเห็นบ่ของยายดาวตั้งต้องมองตั้งแมงอยู่นั่นบ้านยายดาวจ้ะ ป๊าดพี่น้องจ้ะกิโลครึ่งเนี่ยมันสิหมดอยู่บ่ อิ่มแล้วค่ะ เหลืออยู่หน่อยนึงจ้ะพี่น้อง บ่ตัว แซ่บ โดนแล้วยายดาวบ่ได้กินหมี่กะทิ มื้อนี้จัดเต็ม โอ้ยข้อยว่า2 กิโลแล้วมื้อนี้ ขังอยู่เลยพี่น้อง บ่หมดก็เหลือหน่อยแล้วจ้ะ แซ่บ มา เอาให้หมดซะเนาะพี่น้องจ๋าหมดล่ะ เอาให้หมด หมดอะไรลาท่านผู้ชมเลยจ้ะ แซ่บ ขอบคุณหลายๆจ้ะ แซ่บอีหลี